วิวทางด่วนกัมพูชาเป็นยังไงไปดู ถนนสวย ไม่มีหลุม ไม่มีรถด้วย ค่าทางด่วน สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ เท่ากับ สี่ร้อยสิบแปด บาทเงินไทย ระยะทางประมาณ สองร้อย กิโลเมตร แพงมาก แพงขนาดนี้ไม่มีตังค์เติมน้ำมันแล้ว ไป จอดรถไว้ตรงนี้แล้วเดินกลับละกัน
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ช่วงนี้ถือว่ามีเรื่องร้อนแรงกันอีกแล้วนะครับสำหรับชาวเขมร ซึ่งว่าตอนนี้สื่อกัมพูชาได้ลงข่าวเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ชาวไทยที่รีวิวทางด่วนกัมพูชา เส้นทางพนมเปญสีหนุวิวนะครับ สองร้อย กิโลเมตรเนี่ยราคา สิบเอ็ดจุดเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือว่า สี่ร้อยสิบแปด บาทไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยผมไปเจอจากเพจเวอร์ฟอรัมข่าวสารต่างประเทศนะครับ เขาก็ได้นำมาโพสต์นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งเนี่ยไม่พอใจนะครับ บอกว่ารังแกกัมพูชาที่รีวิว บางคนบอกว่าราคาแพงเพราะถนนเก่าใช้เวลา หกถึงเจ็ด ชั่วโมงกว่าจะไปถึง แต่ถ้าใช้ทางด่วน เก้าสิบ นาทีในการขับรถไปจุดเดียวกันนะครับ มันก็เลยทำให้ราคาแพง แต่บางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเมื่อครบสัมปทานจากจีนจะคืนสู่รัฐบาลและตอนนั้นจะได้ใช้ฟรี ชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งนะครับก็เห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้นะครับ และบอกว่าขอขอบคุณที่พูดแทนคนกัมพูชา แต่หลายคนนะครับก็บอกว่าถ้าติดตามยูทูบเบอร์คนนี้เนี่ยจะเห็นว่าเธอเป็นคนตลกและเธอพูดเรื่องจริงไม่ได้สร้างประเด็น ราคาที่เธอบอกก็คือราคาจริงๆอะแหละ <coughs> แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปของยูทูบเบอร์ท่านนี้ก่อนดีกว่านะครับ
รีวิวทางด่วนกัมพูชาเป็นยังไงไปดู ถนนสวย ไม่มีหลุม ไม่มีรถด้วย ที่นี่ขับแช่ขวาได้ เพราะที่นี่ขับเลนขวา มีโฆษณาเครื่องดื่ม แค่เห็นก็ฟินและ เห็นแล้วน้ำลายไหล แวะซื้อเลยดีไหมเนี่ย มีจุดพักรถ แวะดีกว่า ว้าว จุดพักรถมีปั๊มน้ำมันร้านอาหารห้องน้ำครบ มีศาลด้วย แวะมาไหว้กันได้นะ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ค่าทางด่วน สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ เท่ากับ สี่ร้อยสิบแปด บาทเงินไทย ระยะทางประมาณ สองร้อย กิโลเมตร แพงมาก แพงขนาดนี้ไม่มีตังค์เติมน้ำมันแล้ว บาย จอดรถไว้ตรงนี้แล้วเดินกลับละกัน
ก็นี่แหละครับ คลิปที่คุณณัชชาเธอได้รีวิวทางด่วนของกัมพูชานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งช่วงท้ายคลิปของเธอเนี่ย เธอก็ได้แจ้งราคาว่าราคาทางด่วนเส้นนี้ สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราคา สี่ร้อยสิบแปด บาทไทย ราคาแพงมาก แพงขนาดนี้ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน จอดรถไว้ตรงนี้แล้วเดินกลับแล้วกัน ทีนี้สื่อจากทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็ได้นำคลิปของคุณณัชชานี่แหละไปนำเสนอ แล้วก็เกิดเป็นกระแสดราม่ากันขึ้นมานะครับ ซึ่งก็มีชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่า เฮ้ย คุณรังแกกัมพูชาที่นำเรื่องนี้มารีวิว เดี๋ยวผมจะอ่านความคิดเห็นของชาวกัมพูชาให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ ความคิดเห็นแรกเนี่ยเขาบอกว่าได้โปรดพูดให้มีเหตุผลสถานการณ์คนละประเทศกัน การใช้ชีวิตคนละแบบ คำพูดบางคำสามารถสร้างความเกลียดชังให้กับประเทศชาตินั้นได้ เราเป็นประเทศที่แตกต่างกัน สภาพการใช้ชีวิตก็ต่างกัน ความคิดเห็นต่อมาเขาก็บอกว่า ยินดีต้อนรับสู่กัมพูชา ขอบคุณที่มาเยือนประเทศเรา ถนนที่คุณกำลังขี่อยู่นี้ เรียกว่าทางด่วน เมื่อก่อนเนี้ยการเดินทางไปสีหานุวิลใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง แต่หลังจากสร้างถนนเส้นนี้แล้ว เราก็ประหยัดเวลาได้มาก การเดินทางจากพนมเปญไปสีหานุวิลเนี่ยใช้เวลาเพียง สองถึงสาม ชั่วโมงเอง สำหรับชาวกัมพูชาเราไม่คิดว่าราคานี้แพง เพราะประหยัดเวลาแล้วก็ค่าน้ำมันด้วย ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาบอกว่าสำหรับคนไทยมีราคาที่แพง แต่สำหรับชาวกัมพูชาอาจจะแพงนิดหน่อย แต่สำหรับชาวกัมพูชาทางด่วนสายนี้ประหยัดเวลา ประหยัดน้ำมัน วิ่งได้ปลอดภัยกว่าบนถนนเส้นเก่า เพราะว่ามันแคบ ถ้าคนเคยไปทางเส้นเก่าจะรู้ว่ามันแคบและมีรถใหญ่เยอะนะครับ บางคนเขาก็บอกว่าที่เห็นว่าถนนโล่งเนี่ย เพราะว่าราคามันแพงมากไม่มีรถขึ้น บางคนเขาก็บอกว่าทางด่วนจีนเก็บค่าทางด่วนเอาทุนคืน และมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าไม่แปลกใจเลยค่าใช้ทางแพงขนาดนี้ ใครมันจะเอารถมาวิ่ง แต่ก็มีบอกว่า สี่ร้อยสิบแปด บาทไม่แพงหรอกครับ ก็มีนะครับท่านผู้ฟัง ทีนี้ท่านผู้ฟังล่ะครับ ดูคลิปจบแล้วเนี่ย มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ฟังชอบคลิปนี้แล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ